วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางมารีนาคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน และหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีหลังใหม่ชั้น ห้า อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมนายอรุณกฎวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมดังกล่าว โดยการประชุมมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับหัวหน้าส่วนราชการที่ตั้งอยู่ด้านนอกศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี และภาคเอกชน เข้าร่วมประชุมผ่านระบบ WebEx Meeting วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางมารีนาคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ บริการให้คำปรึกษาปัญหาด้านแรงงาน แก่ผู้มาขอรับบริการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ศาลากลางหลังใหม่ชั้นสอง ถนนศรีอุทัย ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี โดยพนักงานตรวจแรงงานได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้น และได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้แก่ผู้มาขอรับบริการได้ทราบ ทั้งนี้ กรณีของผู้มาขอรับบริการเป็นลูกจ้างขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรทางเศรษฐกิจ จึงไม่เข้าข่ายอยู่ภายใต้การกำกับดูแลตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน พนักงานตรวจแรงงานจึงได้แนะนำผู้มาขอรับบริการไปใช้สิทธิกฎหมายทางแพ่ง ณ ศาลจังหวัด หรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุทัยธานีต่อไป วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นางมารีนาคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสแกกลางจังหวัดอุทัยธานี ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีหลังใหม่ชั้นห้า อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายบุญธรรมทองพิจิตร นายอำเภอเมืองอุทัยธานีเป็นประธานพร้อมคณะกรรมการ สอปสจอน เข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปสถานการณ์ปัญหาด้านยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ตลอดผลการดำเนินกิจกรรมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางมารีนาคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวจำเนียงเรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวนิติตาชูประเสริฐศักดิ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้องครเจ็ด เนื่องจากนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างจากการทำงาน เป็นเงิน หกพันเก้าสิบ บาท ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีหลังใหม่ชั้นสอง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกในการให้บริการบันทึกคำร้องครเจ็ด การสอบข้อเท็จจริง ตลอดจนให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างให้แก่ลูกจ้างได้ทราบ ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการเชิญพบนายจ้างเพื่อสอบข้อเท็จจริงในลำดับต่อไป วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางมารีนาคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ พี โอ ซี จังหวัดอุทัยธานี กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสแกกลางชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีหลังใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมคณะกรรมการ เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งหาแนวทางมาตรการป้องกัน และการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางมารีนาคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ออกเยี่ยมชมการทำงานกลุ่มแรงงานนอกระบบ กลุ่มแปรรูปปลาแรด ตำบลท่าซุง ตลอดการแนะนำมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ กลุ่มแปรรูปปลาตำบลท่าซุง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนางวันเพ็ญนาทอง ประธานกลุ่มแปรรูปปลาตำบลท่าซุง และเป็นประธานกลุ่มแรงงานนอกระบบจังหวัดอุทัยธานี พาชมการดำเนินกิจการในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ได้มอบหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประธานและสมาชิก พร้อมทั้งหมวกและกระเป๋าสื่อประชาสัมพันธ์ของหน่วยงาน ตลอดจนการแนะนำมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามคำสั่งของจังหวัดอุทัยธานีอย่างเคร่งครัด